เนี่ยเป็นบางเวลาแต่ว่าเป็นเทวดาตัวน้อยของเด็กๆนะครับ การเป็นครูในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ถือไม้เรียวละเราจะต้องลบช่องว่างระหว่างครูกับนักเรียนเนี่ยให้ให้มันใกล้กันมากขึ้นดังนั้นเด็กพอเขารู้อะไรเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องสิ่งที่เด็กบอกหรือสิ่งที่เด็กพยายามจะเอามาถามเราเนี่ยครับให้เราเป็นครูตลอดเนี่ยเราก็จะไม่ได้องค์ความรู้นั้นไปแล้วเด็กก็จะไม่กล้า
เป็นคุณครูที่ถึงที่ชอบความท้าทายในการสร้างสรรค์หรือรูปแบบกิจกรรมที่ทำให้เด็กเนี่ยได้มีส่วนร่วมประมาณว่ามีความ alert อยู่ตลอดเวลากับกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็ก
ก็คือเราก็คาดหวังเด็กก็คาดหวังเราใส่ไปเรื่อยๆเราก็อัดเนื้อหาไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายแล้วปุ๊บเหมือนการอัดอัดอัดไปเรื่อยๆเด็กก็ไม่ได้อะไรเลยพอไม่ได้อะไรเลยปุ๊บก็เลยต้องมานั่งกลับมานั่งคิดว่าความจริงแล้ว concept อ่ะมันมีนิดเดียวเองคือเราต้องการเติมให้เด็กอ่ะเยอะเกินไป
คือในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเราเน้นอยู่เสมอว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่เราเนี่ยจะสอนให้เด็กๆสอบตามที่เราได้ป้อนข้อมูลหรือสอนให้แต่เด็กจะเป็นเจ้าขององค์ความรู้ก็คือเราเรียกว่ากระบวนการวิจัยนั่นเองก็พัฒนาในเรื่องว่าการเรียนการสอนในปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องพัฒนาในด้านของจิตใจการปรับตัวสังคมด้านสิ่งแวดล้อมด้านเศรษฐกิจพวกนี้เรานำมาบูรณาการเข้ารวมกัน
หลายดอกแต่ว่าถ่ายให้มันเป็นแนวเดียวกันนะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่การตูมของดอกไปจนถึงบานค่ะ
ที่ดอกบานแล้วก็เริ่มมีเกสรขึ้น
ถ้าอยากให้เป็นโปสเตอร์ที่สมบูรณ์นะคะ หนูแนะนำให้มีตัวหนังสืออยู่บนนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นโปสเตอร์ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
มาปีแรกเนี่ยก็คือเจอเจอปัญหาเลยว่าความคาดหวังของเด็กและผู้ปกครองนี่คือเขาอยากเรียนพิเศษเอาคอนเทนต์เยอะๆเพราะเขาจะไปแข่งแล้วก็สอบสอบแข่งคนอื่น
เด็กแต่ละคนมาจากคนละต่างอำเภอแล้วมาเรียนโรงเรียนในตัวเมืองย่อมต้องการที่จะมีเป้าหมายในการเรียนรู้แตกต่างกันไปมีกระบวนการคิดหรือมีสภาพพื้นฐานทางครอบครัวที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยผมจะทำยังไงให้เข้าถึงความต้องการความรู้สึกแล้วก็โอกาสที่เด็กจะพัฒนาต่อยอดไปสู่อนาคตของตัวเองได้
เราต้องบอกว่าเราเรามีความโดดเด่นทางด้านโครงงานวิทยาศาสตร์เพราะเราสามารถทำให้เด็กของเราครับก้าวขึ้นไปอยู่ในเวทีระดับนานาชาติได้การทำโครงงานนะมันได้ลงมือทำนะเสร็จแล้วเด็กได้ความรู้นะแก้ปัญหาได้นะที่อยู่เราต้องบอกว่าเราเป็นโรงเรียนภูธรอยู่ด้านนอกเราสามารถทำให้เด็กของเราครับไปก้าวสู่เวทีโครงงานระดับนานาชาติ Intel ไอ เซป ซึ่งเราได้ First Award ซึ่งหลายๆปีที่ผ่านมาครับกว่าเด็กไทยเราจะได้ขึ้นไปยืนเนี่ยก็ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเราสามารถทำให้เด็กของเราครับก้าวไปยืนด้วยความภาคภูมิใจอันนั้นนะคือคือสิ่งที่ผมว่าผมภาคภูมิใจมากที่สุดครับ
จะต้องไม่พัฒนาเฉพาะด้านความรู้ของนักเรียนนะครับ เราจะต้องมองไปถึงศักยภาพความเป็นมนุษย์ในตัวของนักเรียน แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้พัฒนาทางด้านความรู้ ด้านความฉลาดทางด้านอารมณ์ ด้านการอยู่ร่วมกันกับสังคม แล้วก็การรับผิดชอบ อยากให้เขาเนี่ยครับ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตต่อไปครับ